ว่าไม่อยากจะโม้แล้วนะเนี่ยว่าเพิ่งได้ของเล่นมาใหม่นะสามารถประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะโหเป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ด้วย <laughs> ใจแอนมา
โอ้โห ของเล่นของแกน่าสนใจดีนี่ฉันขอยืมเอาไปเล่นหน่อยนะ เอาขอยืมไป3ตัวเลยนะตัวเดียวก็ไม่พอหรอกนะ
ไม่ได้นะ
แต่ขั้นแรกต้องเอาตัวแดงก่อนฉันชอบสีแดง
เฮ้ยนี่พวกนายทำอะไรกันนะอุ้ยนี่มันหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นี่นะหุ่นยนต์ไดโนเสาร์อุ้ยเล่นด้วยดีเล่นด้วยดีอุ้ยอยากเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกนะเป็นแค่โนบิตะแท้ๆจะมาของเล่นของฉันได้ยังไงฉันไม่ให้แกยืมหรอกนะนี่มันของฉัน
เฮ้ยนะสนิโอนะขอยืมสักตัวนะสนิโอเอาตัวเหลืองก็ได้นะตัวเหลืองเดี๋ยวมาคืน
ไม่ได้หรอกนะถ้าลือยืมไปแล้วก็จะต้องพังพินาศยิ่งกว่าใจแอนแน่นอนว่าไม่ยอมไม่ลือยืมเด็ดขาดเลยนี่ผักเลยอย่ามาทำตีสนิทกับวัวนะวัวรักใจแอนเท่านั้นนี่อย่ามายุ่ง <laughs> วัวไปท่ารับใช้ใจแอน
เฮ้ยดูไปแต่ยืมหน่อยเถอะนะสนิโอนะถือว่าช่วยเพื่อนกันเพื่อนจะได้เล่นของเล่นด้วยไงช่วยแบ่งกันฉันขอเล่นด้วยนะสักตัวหนึ่งของสีน้ำเงินแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกนะของของแกก็คือของของฉันส่วนของของฉันก็คือของของฉันยังไงล่ะฉันไม่ยอมให้แกหรอกนะ
นะนะขอยืมหน่อยนะนะขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยนะนะ
เฮ้ยอย่ายุ่งนะ เฮ้ยว่าบอกอย่ายุ่งไง ชิบหายแล้ว
เฮ้ยแต่ได้แกสิที่ออกมาอ่านมันกระโดดถีบฉันได้นะได้เลยถ้างั้นเอานี่ไปกินซะหัวโขกใจแอนนี่ทุบทุบนี่ทุบทุบลงไปนี่หัวโขกนี่นี่นี่หัวแข็งนี่ต่อไปก็โนบิตะ โอ้นี่ทุบลงไปทุบลงไปนี่ทุบตัวแหลกเหลวนี่ เฮ้ยวันนี้ชิซุกะจังฉันก็ไม่ยอมให้เธอเยอะเหมือนกันนะนี่เตะเลยนี่เตะหน้าด้วยนี่คาราเต้หน้าโยกเลย
โดราเอมอน
เอ้ยนี่มันเสียงโนบิตะนี่นะโนบิตะกลับบ้านมาแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยกลับบ้านไวจริงๆเลยนะเนี่ยช่วงเนี้ยไอ้ขนมของฉันน่ากินจริงๆเลยเนี่ยโดรายากิแสนอร่อย
โดราเอมอนเนี่ย เออเดี๋ยวด้วย ยำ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 อร่อยใช้ได้นะเนี่ยขนมเนี่ย จะตัวใจเอ็นกับตัวที่โอแกอะมันไม่ยอมว่าจะยืมของเล่นล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ประตูนี่จะสามารถไปที่ไหนก็ได้ตามที่นายคิดเลยนะประตูนี่สุดยอดไปเลยล่ะ
ไปห้องน้ำบ้านชิซุกะจัง ฉันอยากจะไปแบบนี้มานานแล้วล่ะเฮ้ยนายจะขวางฉันทำไมเนี่ยโดเรมอนเฮ้ยจะไปจะไม่ยอมหรอกนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกนะ
นี่ความฝันฉันเลยนะโดเรมอนเย้
เย้
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ลื่นสบู่ สวัสดีชิซุกะจังไงเราทำอะไรอยู่นะเว้ยอาบน้ำอยู่งั้นเหรอเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วไงไม่รู้เลยเนี่ยว่าเธอกำลังอาบน้ำอยู่นะ
โนบิตะตามมา เอ้โดเรมอนได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยโดเรมอนเลิกจิตที่สุดเลยโดเรมอนเลิกจิตเอาไปกินเสเจ้ พูดผิดอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ได้แกถ้าเป็นเจ้าสิ่งนี้แล้วก็สามารถจัดการเจ้าใจแอนได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะตอนที่มันจะอัดนายนะนายสามารถใช้เจ้าสิ่งนี้ป้องกันตัวได้เลย
มีของสะดวกสะดวกดีแบบนี้ทำไมไม่เอาออกมาตั้งแต่แรกอะโดเรมอนเนี่ยอย่างนี้ต้องนี่ปืนใหญ่อาบอากาศนี่ยิงเข้าไป หัวแหลกเลยโดเรมอนหัวแหลกเลย วันนี้แหละใจแอนฉันจะต้องล้างแค้นแกให้ได้เฮ้ย ปืนใหญ่อากาศของฉันเลยไม่นะ ไปอย่างนั้นแล้วอ่ะ
เสร็จฉันเหรอเจ้าโนบิตะนี่ยิงเข้าไปนี่ยิงตีนนี่ยิงอกนี่ยิงผมนี่ยิงกระบอกนี่โอ้ตัดผมไม่ง่ายๆเลยเนี่ยเจ้าซูดิโอนี่อันนี้ยิงโนบิตะนั่นแตกนี่ยิงกระบอกนี่
ไอ้เหี้ย
คอปเตอร์ไม้ไผ่คอปเตอร์ไม้ไผ่จะสามารถบินได้แบบนี้กันเลยนี่เป็นอย่างนี้เลยคอปเตอร์ไม้ไผ่โอ้สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
เย่เย่จะไปได้แล้วไปเดี๋ยวจะเลยเนี่ย
ใช่ไหมเลยใช่ไหมเลย
นี่ทุกคนดูคอปเตอร์ไม้ไผ่ของฉันสิโอ้คอปเตอร์ไม้ไผ่ใหญ่ๆเลยเนี่ย คอปเตอร์ไม้ไผ่
โอ้โห ไปทุกคนไปนั่ง The Machine กันเลย
สุดยอดไปเลยโดเรมอนสุดยอดไปเลย
โย่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยจะไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยเฮ้ยอย่างกับยุคไดโนเสาร์เนี่ยเฮ้ยนี่ยุคไดโนเสาร์อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใจแอนดูนั่นสิมันจะกินคน
เฮ้ยตาแบบนี้มันคุ้นๆเลยมันแซนด์วิชชัดๆเลยไม่เอานะ เฮ้ยดีดีดีกว่า
ใจแอน โดเรมอนเนี่ย จะกำลังจะโดนต้มแล้วอ่ะ มันต้มกำลังจะสุกแล้วเนี่ย1 ชั่วโมงกว่าแล้วอ่ะ
โอ้ยกำลังอุ่นๆเลยเนี่ยอย่างกับเสื้อออนเซ็นเนี่ยโอ้ยสุดยอดไปเลยเนี่ย ฉันมาช่วยแล้วโนบิตะเดี๋ยวได้พวกแกปืนใหญ่อย่างไรกันนี่ยิงตรงขาเลยยิงตรงกลางมาช่วยแล้วโนบิตะคุงนี่เอามายิงไอ้ชิบะแล้วไหม โนบิตะคุงยิงตรงขาใจ ไม่ได้ ได้ไงแกอยู่นั่นสิได้คนต้มนี่มันก็กินก่อนตายซะนี่
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอันตรายอีกแล้วนะใจแอนเพราะเราอยู่บนต้นไม้แล้วยังไงล่ะ
แต่ฉันว่าน่าจะไม่จริงนะอยู่บนต้นไม้แล้วจะปลอดภัยนะนี่มันเรื่องโกหกทั้งเบเลยนะดูนั่นสิโซเดีย โย่
ระบบโจมตีได้กระสุนปืนใหญ่ แปรงฟันด้วยนะ
ไฟฉายขยายสู้เดี๋ยวนี้เราก็จะสามารถขยายของเล่นพวกนี้ไปสู้กับสัตว์ประหลาดได้แล้วยังไงล่ะ
ไปลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้ข้าพร้อมแล้ว เมื่อสามไดโนเสาร์มารวมกัน มาเลยแขนขวาย่า ก็จะได้เป็นอาบาเรโนยังไงล่ะ มาแล้วรวมร่างเสร็จแล้วโอ้สุดยอดไปเลยเนี่ยเจ้าของเล่นของซูนิโอเนี่ยดีจริงๆเลย มีระบบไฟฟ้าด้วย จะกระโดดไปแล้วนะนี่กระโดดไปเลย พร้อมทุ่มเอ้ยหัวโขกหัวแหลมๆนี่เอ้ยเตะนี่หมุนขา360องศานี่เอ้ยแล้วก็เอานี่สว่านปาดหลังนี่ปาดหลังให้หมดนี่เป็นแผล เฮ้ยยังไม่หมดหรอกนะนี่เอ้ยนี่เอามือกันได้ <laughs> กัดไม่โดนกัดไม่โดนเอามือกันได้เอ้ยหุ่นยนต์ไดโนเสาร์เลยเนี่ยเอ้ยนี่เลื่อยคอเลื่อยคอหลบได้ก็ดิเอ้ยเลื่อยหมดนี่สว่านนี่เตะเอ้ยเตะก้านคอนี่เหมือนมวยไทย นี่หมุน360องศาแล้วก็เอ้ยเตะตัวโดนเต็มๆสว่านแห่งโลกดึกดำบรรพ์เราไปกินซะเจ้า โนบิตะ เอ๊ะแล้วทำไมมันรู้จักชื่อฉันล่ะ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ไอ้เจ้าไดโนเสาร์นี่ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนี่ยโอ้มันกินแต่หญ้าแต่พืชนะมันจะไปแข็งแรงได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเฮ้ย
ถ้ามันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็แค่ฉีดยาที่เข้าไปยาเพิ่มพลังยังไงล่ะ
เอาไม่นะ
โอ้โหหอมมากๆเลยเนี่ยโนบิตะคุงโหกินโดเรมอนย่างนี่หอมจริงๆเลยเนี่ยโอ้ยหอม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 โอ้ยใกล้เกรียมแล้วโอ้ยหอมมากเลยโอ้วากริวจะเลยเนี่ย
ขอโทษด้วยนะโดเรมอนจะจำเป็นนะจะจำเป็นต้องเอานำมาเป็นอาหารเพราะเสบียงของเราไม่มีเลยนะขอโทษด้วยนะ โอ้ยยังไม่ได้กินโดเรมอนแย่เลยเนี่ย